สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมร้อยโทจตุพรประยุนเจริญครับจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานรุ่น หนึ่งทับหกสาม รหัส สองกหนึ่งหนึ่งสาม ครับ
ดิฉันสิบตรีหญิง napaporn sittisena จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานรุ่นที่ ห้าทับหกแปด รหัส สองห้าขศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ
เราสองคนครับได้นำกำลังพลนะครับจากศูนย์บริการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบก ยี่สิบสี่ ครับเป็นน้องๆจิตอาสาและรดจิตอาสาครับมาที่สภากาชาดเก้าจังหวัดอุดรธานีครับ
โดยนำกำลังพลนะคะมาบรรจุถุงยังชีพค่ะจากสภากาชาดไทย โดยบรรจุถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีครับเป็นผู้มอบเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าข้างในบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างเชิญครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำ
ท่านผู้ชมครับนี่คือท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัว
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ นางนงลักษณ์ซุนหัวค่ะ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ครับทำถุงยังชีพเป็นประมาณเท่าไหร่ครับ
วันนี้ทำประมาณ สี่ร้อย กว่าชุดค่ะ
สี่ร้อยกว่า
ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีอีก สี่ร้อย กว่าชุดค่ะ
ตรงนี้จะเอาไปที่ไหนครับ
ค่ะ ไปที่อำเภอหนองหานค่ะ ซึ่งเอ่อประสบปัญหาน้ำท่วมเมื่อวานเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะมีคนเดือดร้อน แปดร้อย กว่าหลังคา ก็ไปสองวันค่ะ วันละ สี่ร้อย สี่ร้อย กว่าชุดค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้
ท่านผู้ชมครับ นี่คือท่านรองนายกเหล่ากาชาดสภากาชาดไทยจังหวัดอุดรธานีครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มาอยู่หม่องเก่าเลย
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับท่านจะได้เดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะมอบถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือประชาชนชาวอำเภอหนองหานที่ได้รับ ความเดือดร้อนทางด้านอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ครับ
เท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานน้ำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา